ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับลูกชาวนาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีสิมาแจ้งนะครับเกี่ยวกับ โครงการนะครับไร่ละพันนะครับ ที่ชาวนาควรสิได้นะครับพี่น้อง ว่าเป็นหยังชาวนาจั่งควรสิได้ไร่ละพันนะครับ เนื่องจากบ่าวศักดิ์ศรีก็คันแข้วเนาะครับมีได้หลายคนเนาะครับบางคนน่ะที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นบอกว่าบ่ควรสิช่วยเหลือชาวนา ก็ญ้อนว่าช่วยเหลือชาวนานี่ละเพิ่นว่าจั่งเฮ็ดให้มันเดินต่อบ่ได้นะครับผมสิชี้แจงให้คนที่นะครับ เว้าแนวนั้นได้ฟังนะครับพี่น้องว่าเป็นหยัง รัฐบาลทุกรัฐบาลจึงต้องช่วยเหลือชาวนานะครับพี่น้องครับ มันมีกฎหมายนะครับควบคุมสินค้าเกษตรนะครับพี่น้อง ซึ่ง พี่น้องหลายๆคนหรือว่า คนที่บ่ได้อยู่ในวงการการเกษตรอาจสิบ่เข้าใจนะครับว่าเป็นหยัง กฎหมายนี้ควบคุมอิหยังแหน่นะครับก็คือควบคุมสินค้าเกษตร ประเภทข้าวครับพี่น้องข้าวนี่ ตั้งแต่บ่าวศรีเกิดมานี่ข้าวบ่เคยได้ถูกเอาออกจากสินค้าควบคุมเลยเนาะครับปาล์มน้ำมันยางพาราอ้อยนะครับเป็นสินค้าเกษตรที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศนะครับควบคุม กฎหมายตรงนี้นะครับที่เพิ่นควบคุมนี่เอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกรหรือว่า ประโยชน์ให้กับผู้บริโภคนะครับเฮาสิมาฮู้กันนะครับเนาะก็คือกฎหมายคนนี้มีข้อกำหนดได้ครับตัวนี้เป็นข้อกำหนดหลักของกฎหมายฉบับนี้นะครับคือกำหนดให้ราคาซื้อขายเป็นธรรมกับผู้บริโภค เข้าใจตรงกันว่าผู้บริโภคก็คือผู้ที่ซื้อของเฮาไป นะครับบ่กฎหมายฉบับนี้บ่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับ เกษตรกรที่เฮ็ดได้ครับ บ่ได้บอกว่า ให้ความเป็นธรรมกับผู้ผลิตตามต้นทุนบ่เคยว่านะครับ ดังนั้นนะครับ รัฐบาลได้หลายรัฐบาลนะครับจึงมีข้อกำหนดในการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรนะครับเพราะว่าเกษตรกรมีต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับค่าน้ำมัน ค่าเกี่ยวค่าไถค่าปุ๋ย ซึ่งของมวลนี่มันขึ้นทุกๆปีนะครับแต่ว่าค่าข้าวพี่น้องสังเกตบ่ก็สิอยู่ในเรทเก่าบางปีน่ะต่ำจนว่านะครับขาดทุนแล้วยับเยินยับแล้วยับอีกนะครับ นี่ล่ะครับ มันจึงเป็นเหตุการณ์ที่มาของว่าไร่ละพันควรสิได้นะครับเพราะไร่ละพันน่ะถูกกำหนดเข้าไปในแผนนะครับของรัฐบาลนะครับแต่ว่าอยู่อันดับ4อันดับ1นี่คือดิจิตอลนั่นนะครับดิจิทัลวอลเล็ตในอิหยังนั่นนะครับ10,000นะครับซึ่งผู้ใดได้ฟังข่าวเมื่อคืนนี่ก็คือสิพอได้ฮู้กันอยู่นะครับเพิ่นแถลงข่าวทางโทรทัศน์เนาะครับว่า อาจจะได้บ่ได้เบิดทุกคนอาจจะได้จ่าย เฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยก่อน นั่นหมายความว่าเกษตรกรผู้ที่มีนาจักไร่ ที่เพิ่นเป็นในข้อกำหนดเพิ่นนี่เนาะครับ เกษตรกรส่วนหนึ่งบ่ได้มีบัตรรายได้น้อยเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีนาหลายคนมีนาหลายบ่ได้บอกว่าเป็นคนรวยเด้ จนคือกันกับบ้านเฮานี่ล่ะครับพี่น้อง ก็มีความจน มีความทุกข์ มีความยากคือกันนะครับ ก็อาจสิบ่ได้สิทธิ์ตรงนั้นนำนะครับ ผมก็ได้คุยกับเกษตรกรได้หลายท่าน เพิ่นบอกว่า มันน่าสิให้ไร่ละพันเนาะ ว่าซั่น ไร่ละพันมันเป็นเงินสดเด้พี่น้อง มันสามารถเอาไปส่งลูกได้ มันเอาไปทดแทนค่าเกี่ยวค่าหยังได้นะครับ ถ้าดิจิตอลมานี่เอาไปรูดค่าเกี่ยวก็บ่ได้เด้ครับพี่น้อง ไผสิไปเอาเนาะครับเนาะ เอาไปรูดค่าเกี่ยวบ่ได้ครับพี่น้อง เอาไปรูดค่าไถบ่ได้ รูดค่าปุ๋ยจักเพิ่นสิเอาบ่เอาครับพี่น้อง มันต้องไปหลายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่างที่ฮู้กันเนาะ ก็เว้ากันได้ส่ำนี่ล่ะครับพี่น้อง ก็อย่างที่ฮู้กันนะครับเนาะ กฎหมายควบคุมตัวนี้นะครับ มันเฮ็ดให้ข้าวของเฮาบ่เป็นราคา แต่ว่าก็เข้าใจเด้ครับ ก็เข้าใจ เข้าใจตรงที่ว่าถ้าเกิดข้าวมันขึ้นราคาสูงนะครับ มันก็สิเป็นปัญหากับระบบเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ปาล์มน้ำมันขึ้นสูงก็เป็นปัญหากับระบบประเทศ ยางพารา อ้อย ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่บริโภคนะครับ แต่ว่านะครับ เกษตรกรน่ะมีต้นทุนเด้ ถ้ารัฐบาลได้ตั้งแล้ว แต่ว่าบ่ได้มาซ่อยเหลือเฮาอย่างทันท่วงทีนะครับ บอกว่าปีหน้าค่อยซ่อย ปีนี้ก็เดือดร้อน ปีนี้ก็ต้องเป็นหนี้ ธ.ก.ส. อีก อีกอย่างหนึ่งพอเป็นหนี้ ธ.ก.ส. มาแล้วก็มีเงื่อนไขในการพักชำระหนี้ตามนโยบาย 300,000 บาทนะครับ ผู้ที่ 301,000 320,000 350,000 ก็ต้องรับภาระดอกเบี้ยและก็เงินต้นอีกต่อไป ซึ่งเป็นความเดือดร้อนของเกษตรกร อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ สะท้อนเรื่องจริงให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังเป็นหมู่กันนะครับ ว่าเฮาชาวเกษตรกรนี่ก็ เกษตรกรชาวนามันจน เพิ่นว่าก็เป็นเรื่องจริงครับ ที่เกษตรกรชาวนาจน ก็จนย้อนว่าเป็นสินค้าควบคุมนี่ล่ะครับ อยู่อันดับหนึ่งพร้อมเด้ครับ ข้าวนี่ครับ เป็นสินค้าควบคุมที่ว่าบ่ให้ราคามันสูง เพื่อความเป็นธรรมกับผู้บริโภค เพิ่นว่า แต่ก็หาความเป็นธรรมให้กับเกษตรกรนี่คือสิยากอยู่ คือสิบ่มีนะครับ ความเป็นธรรมให้กับเกษตรกรเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตราไว้ เพิ่นบ่ได้ตราใส่กฎหมายของเพิ่นไว้เนาะครับเนาะ ก็เลยเป็นปัญหาอยู่เนาะครับเนาะ รัฐบาลแต่ละรัฐบาลก็พยายามหาสิ่งที่สิเข้ามาเยียวยาเกษตรกรนะครับ โดยใช้สื่อต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นประกันราคาส่วนต่าง ประกันรายได้ ซ่อยเหลือค่าเก็บเกี่ยวนะครับ เพื่อลดภาระของเกษตรกร เพราะว่าก็ฮู้อยู่ว่าถ้าขายในราคานี้เกษตรกรก็เจอต้นทุนเข้าไปก็แทบสิบ่มีกำไรนะครับ นี่คือเรื่องที่เป็นที่ตระหนักของรัฐบาลอยู่นั่นล่ะครับ ทุกๆรัฐบาลครับพี่น้อง สมควรนะครับ สมควรที่มื้อหนึ่งสิจ่ายให้กับอ้ายกับน้องเฮานะครับ อย่าให้ไปพึ่งน้ำบ่อหน้าเถาะครับ เพราะว่าเพิ่นเดือดร้อนแฮงนะครับ เดือดร้อนแฮง เป็นนโยบายหลักนะครับ ถ้าเฮาบ่ซ่อยกระดูกสันหลังของชาติ แล้วเฮาสิไปซ่อยอิหยังครับพี่น้อง ในมื้อนี้น่ะซ่อยเพิ่นซะก่อนนะครับ ให้น้อยให้หลายก็มาซ่อยกัน เพราะว่าปีนี้ต้นทุนปุ๋ยก็บ่แม่นน้อยๆเด้ครับพี่น้อง ต้นทุนปุ๋ยก็หลายนะครับ ต้นทุนค่ารถไถในช่วงแรกที่น้ำมันมันสูงๆนั่นก็หนักเอาการนะครับพี่น้องครับ สมควรได้สิทธิ์ เนื่องจากว่าเป็นสินค้าควบคุม รัฐบาลบ่อยากให้มีราคาที่สูงก็ต้องช่วยเหลือในด้านต้นทุนให้กับเกษตรกรอย่าให้เพิ่นลำบากมากมายในส่วนนี้เนาะครับผู้ใดสิเห็นต่างนะครับเห็นต่างกับบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้คือกันครับ เห็นต่างกับบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้แต่ว่าโดยส่วนตัวก็เห็นว่า นะครับมันเป็นนโยบายที่ พอได้เงินสดมาให้พ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับได้ไปใช้ค่ารถเกี่ยวได้ไปใช้ค่ารถไถได้ไปใช้ค่าปุ๋ยที่เซ็นเพิ่นมาอันนี้ก็สิแบ่งเบาภาระแล้วก็พอได้ตรงนี้มาซอยนะครับระบบเศรษฐกิจมันดีเองมันนั่นล่ะครับ ชาวนาได้เงินมาสิไปไสครับถ้าบ่ไปตลาดนัดไปซื้อของนำตลาดนัดไปซื้อของนำพ่อค้าแม่ค้านำกันไปซื้อของนำเกษตรกรนำกันเงินมันมาลากหญ้าได้ครับ แต่ว่าที่เสียภาษีนี่เงินมันไป หาผู้ที่เป็นขาใหญ่เติบนะครับพี่น้อง ขาน้อยบ่ได้รับประโยชน์จากเงินก้อนนี้เด้ผมบอกตรงเลย ขาน้อยบ่ได้รับประโยชน์เอาฝากไว้ให้พี่น้องคิดนะครับก็ย้อนว่าเฮาเป็นเกษตรกรนำกันนี่ล่ะครับมีความเห็นอกเห็นใจกันเนาะครับฮอดยามข้าวนาปลามานี่ ต้นทุนเพิ่นก็มาตัวครับขายข้าวแล้วเพิ่นก็อยากได้ เงิน เพิ่นก็อยากได้เงินค่าเกี่ยวเพิ่นก็อยากได้เงินค่ารถไถเพิ่นก็อยากได้เงินค่าปุ๋ยที่เฮาไปเอามาก่อนเนาะครับ โอ้ยเนาะครับพี่น้องเนาะฝากไว้นะครับถ้ามีนโยบายมาแล้วก็สานต่อให้มันเรียบร้อยนะครับฝากทางผู้นำนะครับสานต่อนโยบายเฮ็ดตามที่เว้านะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรของเฮาบ่ได้ผิดหวังกับนโยบายที่ท่านได้ให้มานะครับ ให้เพิ่นได้ซะตรงนี้เกษตรกรนั่นครับ เพิ่นบ่ได้มั่งได้มีหรอก เพิ่นพออยู่พอกินอย่าให้เพิ่นทุกข์ไปกว่านี้ก็เป็นพอนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้แล้วนะครับ บ่าวศักดิ์ศรีก็ขอเป็นกำลังใจให้อ้ายให้น้องเฮาเกษตรกรชาวนานะครับบ่าวศักดิ์ศรีเป็นลูกชาวนาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดือดร้อนพอๆปานกันกับอ้ายกับน้องเฮาทุกๆจังหวัดนั่นล่ะครับก็เป็นกำลังใจให้ผู้น้ำท่วมผู้เจอประสบปัญหาภัยแล้งนะครับให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ มื้อนี้ก็สมมาภาควรนะครับพี่น้องครับ มื้อหน้าจังพ้อกับบ่าวศักดิ์ศรีใหม่เด้อครับผมสวัสดีครับ